นี้ผมจะมาแนะนำการต่อใช้งานชาร์จเจอร์ PowMr นะครับ รุ่นนี้นะครับจะเป็น Mppt นะครับ 60 แอมป์นะครับสำหรับการต่อใช้งานก็ง่ายๆนะครับ ก่อนอื่นครับเราต้องเอาไฟนะครับจากแบตเตอรี่นะครับ เข้าที่ตัวชาร์จเจอร์ก่อนเสมอนะครับ เพื่อให้ตัวเครื่องนะครับ ไม่เกิดความเสียหายนะครับ เราต้องเอาไฟจากแบตเตอรี่เข้าก่อนนะครับ โดยช่องนะครับจะมีนะครับ B บวกกับ B ลบนะครับ ก็คือช่องแบตเตอรี่นะครับ B บวกนะครับจะมี 2 ช่องนะครับ แล้วก็ B ลบนะครับ ก็มี 2 ช่องนะครับ เราเข้าช่องไหนก็ได้นะครับ1กับ2นะครับ หรือว่าถ้ากระแสสูงครับ แล้วก็เสียบทั้งสองช่องนะครับ เพื่อเป็นการแยกสายนะครับ เมื่อต่อแบตเตอรี่นะครับ หน้าจอโชว์ขึ้นมานะครับ แรงดันแบตเตอรี่นะครับ แบตนะครับ 12.6 นะครับ ไม่มีกระแสนะครับ อันนี้ก็นี่นะครับ ขึ้นโหมดนะครับ 3.0 ครับ คือว่าเป็นโหมดกลางคืนนะครับ นะครับ โหมดกลางคืนครับ แล้วก็ติดโค้ด 18 นะครับ ก็คือว่าไม่มีแผงนะครับ แผงโซลาร์เซลล์เข้ามานะครับ นะครับ โค้ด 18 นะครับ อันนี้ก็แรงดันจากแผงโซลาร์เซลล์นะครับ ไม่มีนะครับ เพราะว่ายังไม่ต่อแผงโซลาร์เซลล์นะครับ ครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก่อนอื่นนะครับ เราก็ไปเลือกชนิดแบตเตอรี่ก่อนนะครับ ให้เรากดที่ตัวเมนูนะครับ นี่นะครับ แล้วก็ไปเลือกที่ D05 นะครับ นี่ครับ D05 นะครับ แล้วก็กด Enter นะครับ ครับสีแดงนะครับ ตัวนี้คือแบตตะกั่วกรดปิดผนึกนะครับ SEL นะครับ แล้วก็เลื่อนลงมานะครับ อันนี้เป็นแบตเรากำหนดเองนะครับ นี่ครับ แล้วตัวนี้นะครับจะเป็นแบตลิเธียมนะครับ อันนี้ก็เป็นแบตนะครับ 16S นะครับ ชนิดนะครับ เลือกได้นะครับ 15S นะครับ 8S นะครับ 8S ก็จะอยู่ที่ 24 โวลต์นะครับ อันนี้ก็ 4S นะครับ ระบบ 12 โวลต์ครับ แล้วก็สามารถเลือกได้นะครับแบตลิเธียมนะครับ เราสามารถเลือกเองได้นะครับสำหรับการตั้งค่าตรงนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ